ฤกษ์ดีมหามงคลสร้างกุศลน้อมจิตศรัทธา ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานบุญ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศ เจ้าคณะตำบลชั้นโท และมุทิตาสักการะ ท่านพระครูโสภณจันทวิมล เจ้าคณะตำบลโพธิ์งามเขต 2 และร่วมงานประจำปีปิดทองพระสังกัจจายน์ พร้อมร่วมฉลองศาลาการเปรียญ ณ วัดโนนสะอาด ตำบลโพธิ์งาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ในวันที่ 26 ถึง 28 เมษายน พุทธศักราช 2567 ในวันศุกร์ที่ 26 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที พระภิกษุสงฆ์เถระ 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ เปิดงานประจำปี เวลา 10 นาฬิกา 39 นาที ทำพิธีเปิดป้าย ถวายศาลาการเปรียญ โดยคุณมนชัย สท.สมฤดี ลือคำงาม กลางคืน เปิดงานสถานเวทีกับรำวงย้อนยุค สนุกลุ้นโชคกับล้วงไหมหากุศล วันเสาร์ที่ 27 เมษายน พบกับความตระการตามหาสนุกของแท้แน่นอนเต็มลิมิตกับหมอลำอีสานนครศิลป์ วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที พระภิกษุสงฆ์เถระ 59 รูป รับทักษิณานุปทาน เวลา 10 นาฬิกา 19 นาที พระภิกษุสงฆ์เถระ 15 รูป เจริญพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกาตรง ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที มันสถานสะเทือนไปกับรถแห่ซาวด์ เวลา 14 นาฬิกา 9 นาที ร่วมถวายน้ำสงฆ์แด่พระครูโสภณจันทวิมล ณ วัดโนนสะอาด ตำบลโพธิ์งาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ในวันที่ 26 ถึง 28 เมษายน พุทธศักราช 2567 งานนี้พลาดไม่ได้